สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักสุผู้สุคนของยายจ่อยพาแซ่บค่ะมื้อนี้ยายจ่อยพาแซ่บหายไปโดนเลยค่ะพี่น้องค่ะเกือบอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะยายจ่อยกะคิดฮอดสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้มากับคอนเทนต์ Merry Christmas เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่อยู่ทางต่างประเทศแล้วก็พี่น้องคนไทยที่น่ารักสุผู้สุคนที่อยู่ในประเทศไทยเนาะค่ะยายจ่อยก็ขออำนวยอวยพรให้มีความสุขหลายๆในวันคริสต์มาสเนาะค่ะมื้อนี้ยายจ่อยได้แนวแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องค่ะตำซั่วกุ้งสะดุ้งเนาะค่ะ มาสู่พ่อสู่แม่พี่น้องกินสุผู้สุคนนะคะโอ้ยมื้อนี้น้ำลายแตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ยายจ่อยลวกกุ้ง ข้าวเดียวพี่น้อง มันสิออกหวานๆจักหน่อยมันจะตัวใหญ่ๆอวบๆมาแซ่บๆกับยายจ่อยค่ะ อืม สดเบิ่งน้ำก่อนพี่น้อง โอ้แซ่บๆมื้อนี้ยายจ่อยผักมีหยังแหน่ค่ะพี่น้อง มีผักกาด มีอันส้มผักอยู่ทางนี้พี่น้องแล้วก็ ลวกอันไฮไลท์ของเฮาค่ะ ยายจ่อยให้เบิ่งก่อนเด้อ ลวกดอกบักอื้อพี่น้อง ลวกดอกฟักทอง อืม แซ่บๆ กินอิหยังก่อน ส้มผักพี่น้อง เส้นสดยายจ่อยมุนอีกแล้ว แซ่บแฮงพี่น้องคะมื้อนี้ ยายจ่อยมาพ้อพี่น้องยามกลางเว็นเด้อค่ะ ของวันที่ยี่สิบห้าค่ะพี่น้องคะ เป็นวันคริสต์มาสยายจ่อยงานหลายหลายช่วงใกล้ๆปีใหม่ค่ะขออภัยพี่น้องหลายๆคิดฮอดสุผู้สุคนเด้อค่ะ ออกหวานๆจักหน่อยพี่น้อง ลวกดอกบักอื้อ อืม มาพ้อกันยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
นี่รู้แล้วค่ะรู้แล้วท่อนนี้ตามตัวเลยเรียงขวบก่อสร้างพจนานุกรมไทย
ใส่เม็ดสะตอ
เรียงสระ เรียงสระ
โค้ยผักกระถินพี่น้อง ส้มผักยายจ่อยคั่นเองพี่น้องจ๋า หนาผักกาด บ้านยายจ่อยเอิ้นผักกาดเขียวผักกาดตีนหมีแม่พี่น้องทางอุบล
นั่ง
อืม นัวๆเลยมันเนี่ยอืมเอียงถาดสดกับ
อะไรบ้าง
อืม พี่น้องคะ แซ่บๆเหมือนกันค่ะ
ตารางเป็นนี่ไม่ได้ตัวของเรา ว่าตัวไหนเป็นตัวเรียงตัวไหนเป็นตัวยักษ์ลองตอบอ่านอันนี้อันนี้อันนี้ แล้วถามว่าตัวไหนเป็นตัวเรียงตัวไหนเป็นตัวยักษ์
กุ้งยายจ่อยตัวใหญ่ๆ สดๆเด้งๆยั่วๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องคนไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยค่ะในวันคริสต์มาส
ถ้าเรียกว่า โลกมี ตัว ความหมายของตัว ประโยคอันนั้นหรือเปล่า คำคำไอ้คำทำลายเอาอะไร ความรวม เป็นประโยคประโยคความรวมกับความเดี่ยว คำซ้อนคำผสมคำซ้ำอะไร เช่นถ้าประโยควรย ก็คือใจมีวรรณยุกต์ครบทั้งห้าวรรณยุกต์ ต้องไปไล่
น้ำปลาร้านัวนัวพี่น้องจ๋ามาเนี่ย
ใจ
เผ็ดจัดจ้านคือเก่าจ้ะ อืม ยายจ่อยลืมกิน ลวก ดอกผักกันจองพี่น้อง โอ้ ปาดยั่วๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ กินเพื่อพี่น้องคนไทยที่อยู่ทางต่างประเทศนำเด้อจ้ะ
ยัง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 ไม่พอ
หนาวๆก็ให้เซาหนาวเด้อจ้ะ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง มี โอ ไม่ออกหรอกเธอ อ่ะถ้าเอาการเขียนรายงานเธอต้องเอามารยาทในการฟังไปต่างประเทศด้วย
ส้มผักพี่น้อง
หมดแล้วแหละ
เส้นข้าวปุ้นอ่อนๆ อันนี้เพื่อพี่น้องคนไทยที่น่ารักของยายจ่อยที่อยู่ในประเทศไทยเด้อค่ะแล้วก็พี่น้องสปป.ลาวของเฮาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ อืม อืม กุ้งพันเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง
เดี๋ยวเธอเธอต้องเขียนเป็นหัวข้อใหญ่คำว่าศาสนา พุทธด้วยนะ วันสำคัญทางศาสนา มาฆวิสาออกพรรษาการรักษารหวิสาลักษมีบูชาจำให้ได้ ทางศาสนา วิสามาฆ กาสาอัฐมี อัฐมี
ส่วงเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ออกพรรษาเข้าพรรษาคือฟังให้ด้วย หลวงพ่อ
เม็ดสตอหอมๆกรอบๆจ้ะ
เฮ้ยเธอภาษาจีน วันคู่อย่าลืมนะบทคู่ บทกองคือวันคู่
อืม สดน้ำก่อน อืมแซ่บ
ถ้ามี เนี่ย เป็นวันธรรมดาอ่ะ ช่วงนี้หัวข้อพระ ออกตัว เดี๋ยวจะมาสบง
มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่
มื้อนี้ยายจ่อยได้ มีโอกาสหยุด
หนึ่งของสองข้อ
วันเสาร์ อ่า บ่แม่นสิวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เนาะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วค่ะยายจ่อยขอให้พี่น้องสุผู้สุคนของยายจ่อยเนาะค่ะที่น่ารักของยายจ่อยเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้หลายๆเด้อจ้า
ที่จริงเขาเธอเธออาจจะได้ออกไปทอดเสียงก็ได้เธอเธอ ตายตั้งแต่ว่าสามหัวสองที่ไหน เออ
หวานจ่วยๆเลยพี่น้องกุ้ง มันสด
มันจะมี
ยายจ่อยลวกบ่โดนมันเนี่ย
เรื่อง
เอาน้ำร้อนผ่าน
สายโทรศัพท์
หวานพอดีเลย
ได้นะครับ มันก็จะมี อืม
ลมวีวีพี่น้องอากาศดีดีค่ะมื้อนี้
แล้วก็จะถามที่ลำ
อืม แซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะพี่น้อง คำใหญ่จักหน่อยเด้อค่ะผักยายจ่อยขออภัยได้หลาย
แล้วก็ศาสนาที่มีทั้งหมดคืออิสลาม เป็น
อืม แซ่บแฮงค่ะพี่น้องค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่ก็ให้มีแต่แนวดีๆเด้อจ้ะพี่น้องค่ะให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาสุผู้สุคนเด้อจ้ะพี่น้องคนไทยที่น่ารักของยายจ่อยพี่น้องเพื่อนบ้านสปป.ลาวเนาะจ้ะ
ออก ออกอาเซียน อาเซียนแล้วก็จะมีอ่า
ส้มผักคั้นเองแซ่บๆพี่น้องส้มพอดี คั้นเมื่อวาน
เริ่มจากศาสนาด้วยนะศาสนาคริสต์ศาสนา พุทธ แล้วก็ นี่อ่าไอ้มนต์พระรันจวนใช่ไหม ภูมิศาสตร์ไม่แน่ใจ อ่าใช่ อย่าลืมข้อที่ออกตัว
ทางบ้านพี่น้องอากาศเป็นไดเนาะจ้ะ หนาวบ่เนาะ ยายจ่อยหายไปหลายมื้อกับ มี
ทีนี้
อาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะยายจ่อยได้มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดน่านเนาะค่ะไปภารกิจ อากาศกะ
คุณได้เลย
บ่หนาวคักปานใดพี่น้องค่ะเย็นพอดีเนาะค่ะแต่ว่าบรรยากาศโดยในภาพรวมของจังหวัดน่านเนี่ยที่ยายจ่อยไปนี่ก็คือ เอ่อ อากาศดีค่ะไปในตัวอำเภอเมืองจังหวัดน่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้ความเย็นมาอยู่น้อยนึง ซ้ำๆกันกับบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง ปีนี้ก็บ่ค่อยหนาวปานใด
วัฒนธรรม ในสมัยอยุธยาเรารับวัฒนธรรมจาก อืมว่าเขาว่าของมา ตัวนี้เอาตัดเขา โอ้ รับมาจากของหรือว่าอะไร ต้อง
โอ้ยายจ่อย คืออยากแห้งพี่น้องค่ะ เหมือนเลยมันเนี่ย อืม ย่างกุ้งตัวเดียวจ้าพี่น้อง หวานๆแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เผ็ดแห้งค่ะ แซ่บแห้งเดี๋ยวจอยได้ชาเย็นค่ะพี่น้อง หวานๆแซ่บๆเลยค่ะ
ผู้ชายคือใช้ใช้ก็โอเคนะ
คือฮอดอันน้ำหวานของเอ่อพี่ เอฟ ซี พี่ชาหวานนะคะ ขออนุญาตนะคะยายจ่อยคิดถึงคิดถึงนะคะ
ตัวที่เขาคือ ไม่คือ
เข้าไปเยี่ยมชมพี่เขาอยู่นะคะ ให้กำลังใจนะคะ
เรื่องนี้เป็นการ ที่
หลอดยายจ่อยอยู่ใส่เนี่ย มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ แก้เผ็ดเนาะค่ะชาเย็น ว้ายแซ่บ <laughs> โอ้ยหวานชื่นใจค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะมื้อนี้ยายจอยเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะยายจอยก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะค่ะ Merry Christmas อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องคนไทยที่อยู่ทางต่างประเทศนะคะพี่น้องคนไทยที่น่ารักของยายจอยที่อยู่ในประเทศไทยทุกภาค ทุกส่วนของประเทศไทยเนาะค่ะแล้วก็กราบสวัสดีไปยังพี่น้องสปปลาวของเฮาเนาะค่ะขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนของยายจอยอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนมีเงินมีทองใส่ได้หลายสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาพบมาพ้อกับยายจอยในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อันอยู่ไหน